สวัสดีจ้าเซลก้อยจ้าเสาร์วันศุกร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์เนาะอยู่ที่คูโบต้าบ้านดุงเฮามื้อนี้ก้อยจะมารีวิวรถเกี่ยวลอยหาตู้แอร์เนาะจ้าเอามาเบิ่งกันเลยจ้าว่าราคาจะจักบาทเนาะจ้า ไปเบิ่งกันจ้า จ้า นี่คืออ่ารีวิวรถ DC ร้อยห้าเนาะจ้า DC ร้อยห้าตู้แอร์เนาะจ้า ราคารถคันนี้เนาะจ้าอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นห้าพันบาทเนาะราคาเงินสดเนาะจ้า หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นห้าพันบาทจ้า ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เนาะจ้าอ่า เดี๋ยวยกตัวอย่างลูกค้าเก่าเนาะจ้ารับรถไปเลยที่ สามหมื่น บาทจ้าลูกค้าเก่ามีเกรดเนาะจ้า <laughs> ผ่อนปีละสี่แสนสามหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบบาทเนาะจ้าผ่อนอยู่ห้าปีจ้าลูกค้ารับรถที่สามหมื่นเนาะสำหรับลูกค้าเก่ามีเกรดเนาะจ้า อันนี้คือ DC ร้อยห้าตู้แอร์เนาะจ้า อ่ารอบๆคันจะเป็นแบบนี้จ้า ขับรถ อ่า ขับเกียวนวดเข่ากะ เข่าในตู้แอร์เนาะจ้า ฝุ่นบ่เข้าฝุ่นบ่เข้าดังจ้า <laughs> สามารถขับได้ ในแอร์เย็นสบายเนาะจ้า สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น DC ร้อยห้าตู้แอร์เนาะจ้า อันนี้สำหรับลูกค้าเก่ารับรถไปเลยที่ สามหมื่น บาทเด้อจ้า ผ่อนนาน ห้า ปีจ้า ปีละ สี่แสนสามหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทเนาะจ้า อ่า ส่วนลูกค้าใหม่เนาะจ้า อ่า รับรถจ่ายตอนนี้อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทจ้า สามแสนเจ็ดหมื่น บาทเนาะ ก็จะตกปีละ สามแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเนาะจ้า สามแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเนาะ ผ่อนอยู่ ห้า ปีเนาะจ้า อันนี้คือลูกค้าใหม่เนาะ อ่า DC ร้อยห้า X ตู้แอร์เนาะจ้า จ้า นอกจากจะมี DC ร้อยห้าแล้วเนาะจ้า DC ร้อยห้าแล้วก็จะมี เก้าสิบสาม เนาะ เก้าสิบสาม ตู้แอร์ เจ็ดสิบ ตู้แอร์เนาะจ้า อ่า ราคาค่อยสอบถามกันเข้ามาเนาะจ้า มีหลายรุ่นหลายราคาให้เลือกเบิ่งเนาะจ้า ที่คูโบต้าบ้านดุงเฮาจ้า รถเกี่ยวใหม่จ้า สวยๆเนาะ มีเป็นสิบสิบคันเลยจ้า สต็อกจุๆแน่นๆไปเลย <laughs> เตรียมพร้อมเลยจ้าปีนี้ รถเกี่ยวบ่ต้องห่วงจ้า ที่คูโบต้าบ้านดุงเฮาเนาะจ้า อ่าบ่ว่าจะเป็นรถเกี่ยว DC ร้อยห้าอ่า ธรรมดาเนาะที่บ่แม่นตู้แอร์หรือว่าจะเป็นเก้าสิบสามเนาะจ้า อ่า เป็นร้อยห้า X เนาะจ้า เก้าสิบสามตู้แอร์ก็มีเนาะจ้า อันนี้คือคือคูโบต้าบ้านดุงเฮาติดต่อสอบถามกันเข้ามาเด้อจ้า มีหลายรุ่นหลายราคาเนาะจ้า อันนี้คือที่คูโบต้าบ้านดุงเราเนาะจ้า ค่างวดขึ้นอยู่กับเงินดาวน์จ้า สอบถามกันเข้ามาเด้อจ้าเด้อ จ้าก้อยกับพ่อเบิงอ่ะรถเกียวดีซี่ลอยหาตู้แอร์ไปแล้วเนาะจ้า ลูกค้าท่านใดเนาะจ้าสนใจอ่าจะดาวจักบาทเนาะจ้าผ่อนจักปีเนาะจ้าสอบถามรายละเอียดเข้ามาใหม่เนาะจ้าอ่าบ่ว่าจะเป็นรถเกียวตู้แอร์บ่ว่าจะเป็นแบบธรรมดาเนาะจ้าเจ็ดสิบเก้าสามร้อยห้าเนาะจ้าที่คูโบต้าบ้านดุงเฮากับมีล่อลูกค้าอยู่เด้อจ้า ติดต่อสอบถามกันเข้ามาจ้าอ่าก้อยขอฝากเบอร์นะจ้า อ่าเบอร์โทรก้อย ศูนย์ เก้า แปด สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม ห้า ห้า จ้า ไอ ดีไลน์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สาม แปด สาม หก ห้า หนึ่ง จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามไปในเด้อจ้า ขอบคุณหลาย ๆ จ้า สวัสดีจ้า